บรรยากาศยามเช้าๆ เด้อครับ อยู่นี่คือเมืองเฟืองเด้อครับ อันนี้รีสอร์ทเด้อครับ รีสอร์ทริมแม่น้ำ น้ำก็ไหลแฮงเช้าๆ นะครับ เมฆเอ้ย หมอกก็หลายครับ พุ้นนะครับ หมอก โอ้ อันนี้สิ 7 โมงแล้วนะครับนี่ 7 โมงแล้ว หมอกหลายคักครับ โอ้ นะครับ เต็มเลยครับ ที่เห็นอยู่ทางพุ้น หมอกบังภูเขาเบิดเลยครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆ งามๆ มารับชมบรรยากาศนำกันครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ ครับ ก็เลยเอาบรรยากาศที่มาเที่ยวมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ชมความสวยงามนี่ครับ ชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ นำกัน เห็นบ่ครับพี่น้อง งามบ่ครับ นะครับ มันมี อันนี้อยู่ชั้นบนครับ นะครับ ผมก็สิย่างมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ สวยๆ งามๆ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิวสวยๆ งามๆ นี่ครับผม ต้องระวัง เห็นบ่ครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้ งาม งามครับ นี่ครับ คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ย แม่น้ำข้างล่างนี่ใสขนาดนะครับ นี่ครับ นี่ทุกห้องนี่รู้สึกว่าจะเต็มเบิดเลยครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับ แต่ว่าข้างล่างบ่มีห้องน้ำครับ มันต้องขึ้นมาข้างบน แต่อยู่ข้างบนนั้นสิมีห้องน้ำในตู้ครับ เนี่ยครับ หมอก โอ้ หลายคัก เนี่ยครับ อยากเห็นภูเขาก็บ่ได้เห็น ต้องตอนสายๆ ไปแล้วครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งชมความสวยงามนำกัน นี่คือเมืองเฟืองนะครับ สปป ลาว ประเทศเพื่อนบ้านของเฮา ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม